นะครับกระทรวงพาณิชย์มีแนวคิดที่จะปรับลดภาษีการนำเข้าเกือบ 7,000 รายการก็เตรียมที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลบอกว่าสินค้าที่จะเสนอพิจารณายกเลิกภาษีนำเข้าหรือว่าดิวตี้ฟรีและโควต้านำเข้าโควต้าฟรีจากต่างประเทศมีทั้งหมด 6,988 รายการตามนโยบายของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับที่ต้องการให้สิทธิพิเศษแก่ประเทศพัฒนาน้อยที่สุดและจะมีการประกาศรายละเอียดในการประชุมคณะรัฐมนตรีองค์การการค้าโลกหรือว่า WTO ในช่วงปลายปีนี้ที่เมืองบาหลีประเทศอินโดนีเซียครับ โดยสินค้าที่กระทรวงพาณิชย์จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาในวันนี้นะครับส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่ไทยจำเป็นจะต้องนำเข้าเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบผลิตสินค้าแยกเป็นสินค้าเกษตรกว่า 1,600 รายการอย่างเช่นสัตว์มีชีวิตเนื้อสัตว์ปลาแช่เย็นพืชมีชีวิตมันสำปะหลังแอปเปิลข้าวสาลีถั่วลิสงไม้ไผ่เมล็ดโกโก้เป็นต้นนะครับส่วนสินค้าอุตสาหกรรมเกือบ 6,000 รายการอย่างเช่นสินแร่และหัวแร่ดีบุกเครื่องจักสานกระดาษด้ายฝ้ายผ้าทอเพชรไม่ได้ตกแต่งนิกเกิลอลูมิเนียมตะกั่วสังกะสี ซึ่งประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุดจะได้ประโยชน์ครั้งนี้รวม 49 ประเทศเป็นประเทศในทวีปแอฟริกา 34 ประเทศเอเชีย 14 ประเทศลาตินอเมริกาและแถบคาริบเบียนอีก 1 ประเทศครับ